พ่อไก่ตัวใหม่จ้า วันนี้น้องโตแล้วนะจ๊ะ มาดูพ่อไก่ อาทิตย์หน้าจะลองไปลงซ้อมสังเวียนดู อาทิตย์หน้า จะไปหาคู่ปรับจ้า กุ๊ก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 ถุงทอง ถุงทอง ชื่ออะไรดี ชื่อคาราบาวดีฟ่า คาราบาว คาบอย คาบอย เออ ชื่อคาบอยดีฟ่า เจ้าคาบอย คาบอย รูปร่างเป็นคาบอยเลย ดูสิ สวยไหม ไก่ตัวใหม่ เอ๊ะกุ๊ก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